ชาพระพุทธเจ้าสูงสุดทำยังไงครับ
ท่านจะช็อตสิท่านจะช็อตไมค์สิ
มันมัน
บูชามีกี่อย่างคะ
นะ ไม่ใช่
บูชามีกี่อย่าง
บูชามีกี่อย่าง
บูชามีสองอย่างจ้า
อ่าตอบเลยท่านเลยค่ะเนี่ยจะได้เข้าวันนี้ค่ะเอออ่ะ
นะฮะอามิสบูชากับปฏิบัติบูชา
อะไรเป็นการบูชาสูงสุดครับ
อ่า
นะ การบูชาสูงสุดนะฮะก็เพื่อให้ปฏิบัติแต่ไม่ใช่ว่าอามิสบูชาเป็นความชั่วความเลวที่คุณพยายามจะบิดเบือน
คือ
ผมไม่ได้พูดว่าชั่วเลวเนี่ย
ใส่ร้าย
เขาไม่ได้
ครับ
นะฮะ
พูดช่วยเลวไม่ได้พูดช่วยเลว
ไม่เขาพูดมาตลอดว่า
ผมไม่ได้พูดครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยพูดเลย
ไม่เคยพูดครับ
นะฮะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรครับ
จริงๆจริงๆว่าจะเอาตะเอาเอาตะกร้ามาด้วยนะเนี่ยตะกร้ามะกอกอ่ะเขาเขาบอกว่าคนโบราณเขาพูดว่ามะกอกสามตะกร้าปลาไม่โดนเนี่ย
ทำไมครับ เออ
เนี่ยว่าจะเอามาปลาซะหน่อย
ไม่น่าจะโดน
จะจะโดนหรือเปล่า
โอ้ท่านถ้าเรามากอกมาเขากระโถนนะมัน
เอออ่ะ อ่ะยังไงอ่ะถ้า
ต่างกันเยอะนะ
ผมตอบตรงนี้นิดนึงครับ
อ่ะตอบก่อนอ่ะ
อามิสบูชากับการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชาที่อิงอาศัยด้วยอามิสเป็นการบูชาที่ไม่ถึงแก่พระองค์แต่การปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดแล้วฐานะของพระภิกษุสงฆ์ควรทำอะไรครับปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้ายิงตรงไปที่การปฏิบัติอย่างยิ่งครับเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานอันนี้คือตัวสำคัญที่สุดนะครับ
นั่น นั่นมัน
มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไม่ใช่เอาพระพุทธพุทธรูปหรือพระเครื่องมงคลไปเป็นเครื่องบริหารกายท่านนะครับท่านจะไปพกทำไมครับแล้วท่านจะสอนฆราวาสญาติโยมยังไงครับว่าเออวัตถุมงคลพกไว้เพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรทำอะไรยังไงท่านจะสอนเขายังไงครับ
เวลาไม่สบายแล้วท้องยุบได้
นั่นนั่น
ใช่
นั่นนั่นคือความคิดมิจฉาทิฏฐิของคุณไง คุณคิดของคุณนะฮะแล้วก็เป็นการ
อ่า
ชักนำโจมตีให้ให้ร้ายบิดเบือน
ผมไม่ได้พูดว่าฆราวาสพกไม่ได้นะครับ
อาตมาถามอย่างนี้ พระพุทธเจ้าแบ่งคนเป็นสี่เหล่า นะฮะ
อ่า
คนที่มีปัญญามากก็จะเข้าถึงนิพพานได้ง่ายใช่ไหมแล้วคนที่เขายังต้องอาศัยการเครื่องเครื่องที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุเคราะห์อามิสบูชาจริงๆอ่ะมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมุ่งหมายการอบรมกายจิตของตนเองมองเข้ามาที่ตนเอง
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ตอนนี้คุณชี้นำว่าเฮ้ยมันไปด้อยค่าในอามิสบูชา
นั่นแหละผมกำลังชี้ไปที่ใจเลยครับแต่ท่านกำลังชี้ไปที่วัตถุมงคลนะครับตอนนี้
อาตมาบอกว่านี่คือคำสอนของพระเจ้าซึ่งมันมีอยู่
พระพุทธเจ้าไม่สอนเรื่องการยึดติดวัตถุมงคลนะครับไปเอาตรงไหนมาครับข้อไหนหน้าไหนเล่มไหนวรรคไหนชี้มาให้หน่อยครับเดี๋ยวผมไปเปิดอ่านดู
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเข้าถึงการปล่อยวางว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
อ่าก็ถูกแล้วท่านก็สอนเลยสิทำไมท่านไม่สอนล่ะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรเลยแล้วท่านจะยึดอะไรล่ะครับ
ท่านก็สอนไปสิ
แล้วท่านไปยึดวัตถุมงคลทำไมล่ะ
แต่มันก็ต้องอาศัยสิ่งยึด
ไม่แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ต้องปล่อยไหมล่ะ
อ้าว มันจะอ้าวอะไรล่ะอย่างโง่
ก็
โอ้ย
นะ
ท่านพูดเองเมื่อกี้เนี่ยครับ
อย่างโง่พระพุทธเจ้าบอกว่าอาศัยเรือข้ามฝั่ง
โอ้ยแรงมาก
เออ
โอ้ย
อาศัยเรือข้ามฝั่ง
เรือคืออะไรครับเรือคืออะไร
เรือคืออะไร
เรือก็คือร่างกายเนี่ยอุปมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับผิดครับผิดหลักคำสอน
มันจะผิดยังไงก็อาศัยเรือ
เรือคือพระธรรมคำสั่งสอนครับเราอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ข้ามฝั่งเรียกว่าพระธรรม
ก็เนี่ยมันโง่มันไม่รู้ความหมายคำว่าธรรมะ
อ่า
เอาธรรมะคืออะไร
อ่ะผมขออนุญาตอธิบายนิดเดียวครับนิดเดียวสั้นๆเดี๋ยวผมจะไม่
ธรรมะคืออะไรตอบมา
เดี๋ยวอาจารย์ขาอย่าไปไหว้ให้เสียมือเลยค่ะ
พูดแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้สั้นๆประเด็นนิดเดียวครับ
อ่าอ่า อ่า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 
พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเธอเห็นแล้วว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่มีโทษภัยมีอันตรายต่อเธออย่างยิ่งทำให้เธอเนี่ยเดินสู่ความตายได้ พระองค์เลยบอกว่าเราเนี่ยไปขวนขวายโดยการไปเอาไม้กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมาผูกเป็นแพแล้วล่องเรือข้ามฝั่งไปในฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ตรงข้าม นั่นคือฝั่งแห่งนิพพาน
ครับ
การหิ้วเรือไปเนี่ยเรือคืออะไรเรือเปรียบเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่เราเนี่ยเดินตาม พระองค์จึงบอกว่าให้เราพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระองค์ล่องเรือนี้ไปข้ามแม่น้ำนี้ไปเพื่อไปอยู่ฝั่งที่ปลอดภัย เมื่อสู่ฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว เราจำเป็นต้องเอาเรือนี้ไปด้วยไหมไม่จำเป็นทิ้งไว้ไม่ต้องแบกเรือไปด้วย นั่นเรียกว่าทิ้งธรรมแล้ว หมดสิ้นทึ่งตัวตนไม่เหลืออะไร แม้แต่คำพระธรรมพระธรรมคำสั่งสอนก็หมดเพราะอะไรบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วธรรมมันฝังในใจแล้ว ดังนั้นเรือจึงหมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ไม่ใช่ร่างกาย เพราะร่างกายนี้ตายจากชาตินี้ก็ไปก่อเอาชาติใหม่ตายจากชาติใหม่ก็ไปก่อเอาชาติใหม่อีก ร่างกายมันเป็นของไม่เที่ยง แต่ธรรมะของพระองค์เป็นของที่เดินไปสู่การบรรลุธรรมหรือการหลุดพ้นนั่นคือเรือในการข้ามนาวานี้ คือนาวาแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตาย
ว่าโยมเบียร์เนี่ยอาจจะรับงานรับเงินเนี่ยมาจากต่างศาสนาเพราะเขาเป็นคริสเตียนมาแม้แต่ไพวันเนี่ยก็เหมือนกันเขาก็ มาจากสายคริสเตียนเหมือนกันคือมาทางสายสุจินวันวันเขตสุจินนี่ก็เป็นมิชชันนารีสอนคริสเตียนมายี่สิบปีนะแล้วก็ เข้ามาศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็โจมตีพระพุทธศาสนามาในแนวทางเดียวกันเลย นะการบวชไม่มีประโยชน์สมาธิกรรมฐานวิปัสสนาไม่มีประโยชน์นะประเพณีนะไม่มีประโยชน์ไม่ใช่พุทธมันมาแนวเดียวกันหมดเลย
ก็ อ๋อครับ
จะให้เข้าใจว่าจะให้เข้าใจว่ายังไง นี่คือเหตุผลที่ที่อาตมาจะเป็นต้องพูดไง และเป็นเหตุผลที่อาตมาจะเป็นต้องทำ
อันนี้คือมันเป็นกิจของสงฆ์เลยใช่ไหมครับ
ก็แน่นอนนะฮะพระพุทธเจ้าก็บอกเขาเรียกพระพุทธเจ้าคำว่าเอ่อใดพระพุทธเจ้าใช้คำว่าตราบใดที่หมู่สงฆ์นะฮะยังไม่สามารถมีความรู้มีวิชาการในการที่จะรับประวาท กับคนนอกศาสนาเนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะไม่เข้าปรินิพพานไม่นิพพานแต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าพระสงฆ์เข้มแข็งแล้วนะครับนะฮะสามารถโต้ตอบ พระประวัติกับคนนอกศาสนาได้แล้วในคนที่มันทำลายศาสนาได้แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงเข้าปรินิพพาน
เอ่ออันนี้พระอาจารย์บวช
นี่ นี่นี่
ไม่ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ขึ้น
นี่จะถามเพื่อ
ไม่ได้ขึ้นกับตำบลกับจังหวัดถูกไหม
จะถามเพื่อ
อ้าว ก็ถามดูก็ติดใจวันนั้นวันแรกแหละ ที่เขาว่าอะไรนะพระเล่ร่อนแล้วแล้วอาจารย์บอกว่า
ไม่เมื่อคืนนี้เมื่อ เมื่อคืนนี้เนี่ย
พระพระธุดงค์ก็พระเล่ร่อน
เมื่อคืนนี้เนี่ย
มันจารย์ไปพูดอย่างนั้นไม่ได้พระเขาธุดงค์ครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ย
ของที่จารย์อยู่มันก็ไม่ใช่เสนาสนะป่าอะไร เดี๋ยวมาเทียบกันได้ไงอ่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ย เมื่อคืนนี้อาตมา
ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อคืนก่อน
เมื่อคืนนี้เนี่ยไลฟ์กับแพรรี่อยู่ เนี่ยคุณแอบไปซุ่มในยามค่ำคืนหรือเปล่า
อ่า ซุ่มอะไร
ที่พูดอย่างนี้เนี่ย คุณแอบไปซุ่มอยู่ข้างในในซุ้มในซุ้มเมื่อสี่ห้าคนนั้นใช่หรือเปล่า เมื่อคืนเนี่ยกำลังไลฟ์แพรรี่เนี่ย
อะไร เมื่อคืนดูที่ไหนล่ะ
ไปซุ่มอยู่ในมุมมุมมืดสี่ห้าคนใช่ป่ะ
เออ หลอนแล้วหลอนแล้ว จานเอางี้เอางี้เอางี้
หลอนแล้วอะไรชาวบ้านเขาเห็นอยู่ นะฮะไปวนอยู่รอบสำนักสามรอบสี่รอบยามค่ำคืนน่ะใช่หรือเปล่า
ชาวบ้านอะไร โอ้ยกูหัวจะปวด
เออ อย่าอย่าไปหาทำนะอย่าไปหาทำนะ
หาทำอะไรอ่ะ
บอกให้รู้นะ
ไม่เอาเงี้ยเอาเงี้ยติด
ชาวบ้านเขา
ติดใจอยู่แต่ติดใจอยู่คำเดียวว่า
ไล่ไปแล้วก็ยังวนมาสามรอบสี่รอบนะฮะทำตัวลึกลับอืม
อืม
ใช่หรือเปล่าที่ทำอยู่เนี่ยใช่หรือเปล่าหรือเปล่า
ปวด
อืม กล้าทำกล้ารับนะเว้ย
อ้าว
ไม่ใช่กฎอับ ผมมีสิทธิ์พูดไหม ก็ผมบอกว่าคือนี่คือเอกสารเท็จ
อ้าวครับผมอ่าฮะว่าไป
นะ เดี๋ยวผมจะเอาเอกสารจริงให้ดู
ฮะ
อาตมาได้ย้ายออกจากวัดโพทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ฮะฮะ
นะฮะนี่คือบัตรประชาชนของอาตมา
ฮะ
อ่ะถ่ายถ่ายเลย เดี๋ยวผมผมผมเปิดให้ดูครับ นะท่านถ่ายถ่ายรูปไปอ่าดูซะที่ข้อเท็จจริงว่าอยู่สังกัดไหนท่านท่านท่าน
ไหนฮะขอขอดูไอ้ผมให้ผมดูได้ดิครับไหนผมขอดูจะได้รู้
ว่าบัตรประชาชนตรงกันปะ
เข้าสังกัดวัดสามชุก โพทะเล รักษาการพระครูประหลัดสุทัศน์
ดูนะครับ ในนี้เป็นเอก
เอาเก็บไว้เลยพี่เอาเก็บไว้เลยเอาให้ไปเลย อ่าหลวงพี่ติดต่อเลยครับติดต่อเลยครับเพราะตอนนี้อยู่หมดในอำเภอเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบลอะไรเขาติดมาหมดแล้วเนี่ย
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเตรียมลาสิกขาเลยหลวงพ่อมาเล่นงานผมอย่างเงี้ย
อ่า
นะ
อะไรนะ
เตรียมลาสิกขาเลยหลวงพ่อ
ยังมี
<laughs> เนี่ยไม่มีครับเขาเขาบัตรประชาชนเนี่ยอยู่ที่สามชุกครับ
ครับนะฮะ ทุกปีหกเจ็ดปีเนี่ยอาตมาก็ส่งไปดูประวัติได้ส่งรายงานสำนักพุทธด้วยที่นี่เป็น ใช้เป็นที่พักปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งบัตรประชาชนไปให้ ไอ้ตูนชื่ออะไรนะ
ก็อย่างที่ไปตรวจสอบในวันนี้นะครับก็คือได้รับหนังสือจากเจ้าอาวาสนะครับที่โพทะเลจังหวัดพิจิตรมาว่า พระสงฆ์เนี่ย เรียกตัวให้ให้พระรูปดังกล่าวเนี่ยให้กลับ ไปยังสังกัดวัดเดิมนะครับเท่านั้นเองแต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยกลับกลายว่า ท่านได้เซ็นย้ายไปอยู่อีกวัดหนึ่ง นะครับก็คืออยู่ที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับก็ก็ได้แต่ไปให้คำแนะนำก็ไปไปบอกให้ท่านเนี่ยให้กลับไปอยู่วัด นะครับซึ่งสำนักสงฆ์ดังกล่าวเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎของคณะพระภิกษุสงฆ์และโดยเฉพาะต้องมีการปกครองโดยเจ้าหน้าตำบลเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าจังหวัดของจังหวัดจังหวัดนั้นนั่นเองนะครับ คือสำนักสงฆ์ที่ถูกต้องนะครับก็ต้องมีเจ้าวาดนะครับเป็นผู้ที่มอบหมายให้พระสงฆ์รูปนั้นที่จะมาอยู่เพื่อให้ให้รู้ว่าสำนักสงฆ์นี้เป็นสังกัดของวัดนี้ในการทำนะครับแล้วก็นำไปนำเสนอให้กับเจ้าหน้าตำบลในเขตจังหวัดนั้นในการที่จะให้รับรู้ว่าได้มีสำนักสงฆ์ได้เกิดขึ้นต้องมีการขออนุญาตจากเจ้าหน้าตำบลในการดูแลปกครองสืบต่อไปนั่นเองครับ